มะขาม นี่ เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆมะขาม อีแม่มีทุเรียนมาฝาก นี่ อ่ะ โอ้โห ทุเรียนอันน้อย วันนี้ซื้อทุเรียนไปฝากแม่มา ฝากยายมะขามนั่นเอง ก็เลยเอาปลายอันเล็กๆมาให้มะขาม อร่อยไหมลูก เสียงกินจบจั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 บ อร่อยไหมคะ กินเยอะๆไม่ดีนะคะ กินนิดเดียวพอค่ะ ทุเรียนลอยๆค่ะ กินทุเรียนหมอนทองกับมะขามไหมคะ กินเสียงดังมาก ดูข้างในดูข้างใน อร่อยไหมลูก เจ็บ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  ชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่าวะ กินเยอะไม่ดีนะ เดี๋ยวร้อนใน แบ่งแบ่ง ได้ไหมคะ อือหือ อร่อยมาก โอ้ เคี้ยวอย่างดัง เดี๋ยวก็ต้องตุนอาหารใส่กรงไว้ให้มะขามเช่นกัน อร่อยอร่อยนะ จับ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  ดูพุงสิ หนูมะขามกินทุเรียนค่ะ ทุเรียนอร่อยจังเลยค่ะ อร่อยไหม